เอาได้ตำปู ลืมลูกค้า ลืมลูกค้าพี่น้อง บริการเองเลิกบวง ไป เอาครอบครัวใส่น้ำ
ฮะเอานะ
มันหลายโพดอันนี้ค่ะ
มึงภาพเครื่องตัว
เออหลายโพด หลายโพด
นี่
หลาย ใส่ก็ใส่แล้ว สบายดีแหละสวัสดีพี่น้องปองไปเนาะเฮ้ยหลังจากที่ซื้อปิ้งกิน <laughs> เหี่ยมมาพบเลยสิขายขาจะไม่ได้สูตรปิ้งกินนี่เนาะ อันนี้ก็คือวัตถุดิบเนาะ ที่เราจะเฮ็ดเป็น
วัตถุในใช้มึก สามตอนตัว
สบายดีไหม
สวัสดีพี่น้องเนาะกล่าวทักทายสวัสดีพี่น้อง จัดแจงอาหารเนาะ
ส่วนขายอยู่
ยังอันนี้ เละตุ้มเป๊ะ
ไม่หยังอันนี้
โอ้ย
อาโกไปซื้อเอาไหมซะเขาว่า
เราหาปลาเราหาสื่อมันบริแสบแต่สื่อฮะ
อ่ะ
มันแม่แบะเลย
โก
ท่านได้เหละด้วยเนี่ย
ไม่บ่อย
เฮ็ดหยังมาแล้ว
อันนี้ก็คือปิ้งกินโอ้ยแมงวันกินก่อนแหละ
โอ้กินผักคอทอสิ
เอาน้อยๆเอาซ้ำนี่นี่นี่พับเครื่อง
เรียนคนจีนเออ
ตัวมันไงเด้อไม่เท่าไรเดี๋ยวนี้
ไม่2,000
เอาเดียวบ่สีเอาเดียว
ปลา
เออเดี๋ยวตีออแล้วก็พัน
ตัวนี้ ตัวนี้คอยจ้องล่วงหน้าเด้อตัวนี้เด้อ
แบะพัน
จักมองขายอันนี้ ยานั่นแหละ โอ้ย
บ่
ปลาแดกใหม่ ปลาแดกข้าวปุ้งอ้าวตัวนี้จะซิเบิ่ง
ผักน้องจับเลย
ก็จำก็แซ่บไปได้นี่ ปลาแดกปากเซ่พี่น้อง สั่งมาแต่ใดเลย ลูกค้าคนแดกไปใส่เลย สั่งตำกุ้ง
แข่งชุดแล้วมันกินแข่งกูเลย
เอาจากไหนมันเห็นสนในตีอันนี้
เออเฮ็ดทั้งนั้นทั้งนี้เฮ็ดนั่น
เอาเลย เฮ็ดให้มัน
เฮ็ดโซนเบื้องนั้นโซนเบื้องนี้ ห่อปิดสมิธเลย
ตา
โอ้โหพอขามือไวพี่น้อง
ปิดสมิธเลยนะ
สิจะมันร้ายโพดเถ่าอ๋อ
เออจะได้พ่อให้เข้าไปนะลูกค้าเนาะเฮาเป็นพ่อค้าเฮาต้องรู้จักแบบ
จะเปิ ดมือเดียวมือมาปิดมาบา
เลือกบ่ได้
มือมาปิดมาบา โอ้ เห็นพักได้หลาย
เฮ็ดอีหยังอ่ะนี่
สบายดีนะตุกจ้า
สวัสดี
สบายดีจ้าด้วยนะ
พอไหมมันจะรุดมือเลยเลย
จะหลุด
โอ้
มีเสียงหออย่าง
มันไม่หยัง
เดี๋ยวตอนแดงๆมาเขาจัง
ป้าชมแพ
สิให้เบิ่งเนอกบรรยากาศอยู่ห่าน
ป้าชมแพ
เจนเจน
แม่ตำ
โย
<laughs> ลืมลูกค้า ลืมลูกค้าพี่น้อง บริการเองเลิกบวง <laughs> ปลา เอาหลดแล้วปวดแล้วนางอยู่ได้แล้วมันจะสิคือ ตำกุ้งพี่น้อง
เดี๋ยวให้เงี้ยเออ
กุ้งสด ตำกุ้งสด ให้ลูกค้าบริการเองแบบถ้วยบวงนี่บุฟเฟ่ต์เลยพี่น้อง <laughs>
น้ำแรกในล่างชีสน้ำเด้อ
เออ หอนเนาะยามอันนี้เนาะ
นะ
ไม่ต้องแช่น้ำมันไข่อีกอันนี้ เย็นเกลียว มาบนห่วงอยู่ เป็นอะไรเลย ตอนนั้นโทรแมงมันไปกินวัดแดง
พักในมีวัด
ช่วงหล่ออยู่บ่ไม่2,000บ่เนี่ย
มีวัด
ว้าว
น้ำเพชรที่สูตรเด็ดสูตรน้ำจิ้ม
อันนี้ ปกติเฮ็ดได้ไหวล้างเศร้าน้ำแล้วก็แช่ทางไหวบ่
ได้ เอาแช่น้ำไปด้วยให้มันไข่มันอืด
ถามว่าละลายนี่
แช่ครึ่งหนึงบ่แม่นแช่เบิด
ไม่ต้องแช่ดอกล้างแล้วก็ใส่ทางไว้โหลดเนาะ
เสร็จไม่อยู่ได้ตี
หืม
มาเลย มาแล้วมันก็เหี่ยเขาเลย สิดูดเขาเหี่ยแล้วเว้ย
มันเหี่ยวบ่ ใส่ซีก็ได้ ระเบิดมันโทษเขาเนาะ
บ่เสียง่ายติหมายถึงว่าเสร็จ
ใส่ซีตอนไม่ได้สะ
ไป ดีเจ้ายัง
แช่ไว้โหลดบ่
เอาไว้ในตู้ครึ่งหนึงแช่ครึ่งแช่น้อยหนึงซ้ำยุบหนึงก่อนก็ได้
เนาะเพิ่งโลดตัวเฮา ขนาดเย็นหมด
ลูกแก้วนะเสียงลงในแป๊บหนึง
เอาเสียงลง เอาเสียงลง นี่เบาๆอ่ะ
หายด้านอีก ได้ค่ะพอดีหายด้านว่าเจ้า
นี่แหละพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงกว่าเนาะ11 โมง
ไม่ได้ยินหรอกเลยเสียงรถอ่ะ
11 โมงเนาะ10 โมงกว่าหรือ11 โมงยังเนาะประมาณ 4-5 ทุ่มเนาะ
แม่นสิหมูป่า
การสิ
นอนเดึ
นอนเด้อคืนนี้กู
ก็สิได้ปิดคลิปเนาะพี่น้องเพราะว่าร้านเฮา
เอ้ย
ก็ปิดแล้วเนาะ ไอ้มื้อนี้บ่ค่อยมีลูกค้าเนาะก็
เออเข้าบ่ทันรู้ แล้วขายข้าวเปียกแกสวย
เป็นที่นั่นเนาะมื้อแรกเนาะพี่น้องเนาะ
ใครจะถือเลข 2,000
โอ้
ถือ2,000
ฮะก็อย่าลืม
ไปจะไหน ต้องแซนแซนบาท
เบิด30ปลายพัน36,000
อย่าลืมพี่น้องนี่แหละอยู่นำนี่
พริกนี่บ่อยากซื้อปานใดนะ
ไฟแดงเนาะคำสวัสดิ์กับโนนหวายพี่น้อง
นอนวาย
อยู่ระหว่างกลางเนาะ มาก็อย่าลืมมาแหละติดต่อมาทางเฟซก็ได้ทางเบอร์ก็ได้เนาะ เบอร์เฮาก็พิมพ์ไว้ให้แล้วก็เฟซเนาะเฟซกับทางน้องรัฐคำแซงก็ได้ถ้าบูทางมาก็ติดต่อมานะพี่น้อง
เฮ้ย แชตหาส่วนตัวก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ถ้าเฮาก็สิบอกทางมาพี่น้องเนาะ
เฉพาะผู้ชายเด้อเบอร์ WhatsApp น้องรัต
นี่แหละก็สิได้ ปิดร้านเนาะก็สิได้พักผ่อนพี่น้องมื้ออื่นพุ่นละยังต่อเนาะเพราะว่า
เฮ้ย เรียนหาพักผ่อน หอยหาย มื้อนี้ปิดไว้แน่พี่น้องปกติก็ปิดเที่ยงพู้นแหละคันมีลูกค้าเนาะ
มันบ่มีลูกค้าได้ขายอยู่พี่น้องได้ขายมื้อนี้ก็ประมาณนั้น
ไปติเอา
ทุกคนว่า ประมาณ10คนได้แหละเนาะ
10กว่าคน คนหนึ่งน่าสิได้ประมาณ200,000ปลาย
10 กว่าคนนี่แหละเนาะ ประมาณแสนปลาย200,000นี่แหละ200,000กีบได้พี่น้องประมาณ <laughs> บ่ได้แต่ประมาณ600-700
ประมาณ 200,000 <laughs>
จักสิเท่าใด
เฮ้ย อันนั้นคันมี
อายาพี่น้องมือแรกเขาก็เปิดให้พ่อเปิดไว้พ่อให้เขาหูว่าเออร้านนี้เขากำลังเปิดใหม่เนาะพอไกลไปไกลมานะ
นี่
เพราะว่ามื้อหน้าเขาว่าโอ้ร้านนี้เปิดมื้อหน้าสิมากินเนาะเขาก็เปิดแบบเปิดไว้อะนะ พอมื้อหน้าเขาเห็นเขาผ่านและเขาเห็นเรื่อยๆนะเขาก็สิอาจสิแวะนะเนาะ
อืม
แต่ว่า FC เฮาบ่เห็นเลยพี่น้องเนาะ ปานนั้นว่า
บ่มาจ้อย
ติดตามคำแซงเนาะคักเนาะคำแซงเฮ็ดนั่นน่ะนั่นนี่
ว่าแล้วก็สิหายแล้วเช็ดน้ำตานะ
หักซ้ำนี่ก็ยัง บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาสู้ต่ออยู่แล้วเนาะ เปิดไปเรื่อยๆเนาะบ่มีเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเนาะ
แม่นฮะ
มันก็ จนว่าสุดความสามารถเฮาพุ่นแหละพี่น้อง จังว่าเออนบมือแล้วยอมแล้วเนาะ จนว่าเบิดทางไปอีหลีอยู่แล้วเนาะ
เออ เราบ่ไปเลาะเบิ่งบ่ ว่าแถวใด คนแถวนั้นน่ะ
บ่มีมื้อนี้แถวนั้นก็บ่มีวัน
คนมาขาว จะไปละ จะไปหยังพู้น
ซื้อเบียร์นี่ลง
เอ้ยแม่นซื้อเบียร์อยู่นี่นี่จะไปหยังเทื่อพู้น
นี่แม่งพูดเลยหาไป เนาะพี่น้อง ก็ เลิกเดินแหละถ้าก็สิได้ปิดนอนเนาะมื้ออื่นมาสู่ต่อพี่น้อง
จะมาร้องเพลงอีกมื้อนี้ฮะ
เริ่มต่อใหม่เนาะ ก็
พ่อสาว
เมื่อยพี่น้องอาบน้ำนอนเมื่อยอีหลีพี่น้องมื้อนี้เนาะ ไปตลาดพี่น้องโอ้โคตรเมื่อยแล้วไปตลาดเนาะ ไปจอดรถแล้วก็ย่างหิ้วของพี่น้อง
ควบคุมตาสิจนดาวเอ้ย
บ่เคยเมื่อยปานนี้จักเทื่อ ฮัก
บำรุงแหน่เด้อ
แบบ หิ้วเครื่องหิ้วของโคตรเมื่อยเลยเที่ยวมาเที่ยวคนเครื่องมาใส่รถหันกะ 4-5 รอบเนาะพี่น้องเฮาหิ้วบ่โทนนะมันหนักเกินเฮาก็เอามาไหวเอามาไหวเนาะ โคตรโคตรเมื่อยเลยเนาะ
จะเมื่อยเหรอ
แต่ยังบ่ท้อพี่น้องไป
มื้อแลงสินวดให้
เออไป ไปไปนวดไป
อาโกย
เฮ้ย
อาโกย จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจติดตามคลิปเฮาตอนต่อไปในเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย